นะคะ เดินออกจากบ้านมานะคะ ก็เดี๋ยว จะเดินไปก็ขี้เกียจอ่างคฤหาสน์ <laughs> วงจอดจักรยานพี่น้อง นี่นะคะ วงจอดจักรยาน เห็นไหม ยังไม่ไปถึงไหนเลย ฝนตกพี่น้อง เปียกหมดเลย
บรรยากาศฝนตกค่ะพี่น้องนะคะ เอาบรรยากาศสดชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มฉ่ำทั้งพื้นดินนะคะ พวกพืชผักก็ชุ่มฉ่ำดู ยอดบวบ หน่วยบวบบักงามนะคะ ออกหน่วยบักหลายนะคะ ทั้งยอดฟักทองนี่ถูกน้ำฝนก็งามงาม ถามว่ามื้อนี้มาเฮ็ดหยังว่าซั่นตินะคะ มื้อนี้ก็สิมาเก็บอันยอดฟักแม้วพี่น้องนะคะ มาก็ถูกฝนตกหนักเลยนะคะ ก่อนออกจากบ้านบ่ได้ตกหลายปานนี้ มันรินๆพี่น้อง บัดเฮาแต่ก้าวขาออกจากบ้านมาเท่านั้นแหละ โอ้ย ลืมๆๆเปียกหมดเลยนะคะ ก็เลยได้เล่นน้ำฝน จื้นตั่วบาดนี้นะคะ ได้เล่นน้ำฝนสเปนนะคะ ถ้าสามีอยู่นี่บ่ได้เล่นจั่งซี้ดอก พี่น้องเอ๋ย เขาเอิ้นด่าหมดมื้อล่ะ <laughs> เพิ่นย้านบ่สำบายนะคะ ถ้าถูกฝนนะคะ บรรยากาศแบบนี้เขาบ่ให้ออกดอกนะคะ แล้วก็แบบมันก็จะแบบ อืม ฟ้าผ่าฟ้าหยังนำล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เสียงท้องฟ้าร้องเนาะ แต่ว่าปีนี้ตั้งกล้องไว้นะคะ ไกลเติบอยู่นะคะ <laughs> เบิ่งนี่ เก็บแป๊บเดียวได้กำหนึ่งเลย ยอดฟักแม้วอวบเป็นตากินบ่ สองต้นเท่านั้นพี่น้องเอ้ย มันเลื้อยคักเลื้อยแหน่ เบิ่งมันป่งพี่น้อง ยอดงามงาม ผักนี่ได้ทั้งกินได้ทั้งขายเด้อ สิบอกให้ค่ะ เก็บเทื่อหนึ่งได้เป็นกิโลค่ะ เก็บแบบว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ยังได้นะคะ แต่ว่ารอบหน้านี่ปุ๋ยสิเก็บอันแช่ช่องฟรีซไว้กินหน้าหนาวค่ะ เบิ่งติล่ะ สิไปหาไสได้พี่น้อง ยามเรามีเราก็ต้องเก็บกักตุนอาหารไว้
อุ๊ย ยอดฟักแม้วสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs> ได้ผักแล้วค่ะ นี่ไง ตอนขากลับเดินเอาค่ะ ถ้าว่าจะปั่นจักรยานก็ โอ้ย ย่านลมย่านฝนค่ะ แค่นี้ก็เปียก <laughs> แบบคันมากเลยนะตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังจากนะคะที่พาท่านผู้ชมนะคะ ไปเก็บผัก <laughs> ตากฝนกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะปุ้ยก็มาอาบน้ำนะคะ ก็มากินเนี่ย มาเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวเวลากินเดียวหิวค่ะพี่น้อง ลองนะคะ กินขนมจีนนะคะ กับผักลวกดู ใส่มือเลยแหละค่ะ <laughs> น้ำยาปลาขาไก่เด้อค่ะ พี่น้องมา มาแซ่บแซ่บน้ำกัน อืม ครั้งแรกเลยนะคะ กินยอดฟักแม้วกับข้าวปุ้น อืม หน่อยบวบ มันเข้ากันอยู่นะ <laughs> เนยบวบมันมีความหวานไง อืม อืม เบิ่งพี่น้อง ข้าวปุ้นแซ่บแซ่บข้าวปุ้นสเปนนะเนี่ย มันผลิตอยู่ที่สเปนนะคะ อีตัว อืม พริกขี้หนู อืม เผ็ดหอม เออพี่น้อง อืม บวบหอมหวานอร่อยมาก